เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องได้ที่ True Wallet ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง เก้า เจ็ด สาม แปด สอง หก บทที่ สามสิบเอ็ด พร้อมกันไหมเสียงถามดังมาจากพี่เลี้ยงทั้งสิบที่จะตามกลุ่มของแอดเชอร์ออกไปล่ามอนสเตอร์เจ็ดวันที่พวกเขาฝึกซ้อมร่วมกันจบลงไปแล้วต่อจากนี้ไปจะเป็นของจริงนอกจากพวกเขาจะต้องสู้แล้วพวกเขาจะต้องทำผลงานในการสู้ให้ดีกว่านี้อีกด้วยเพื่อที่พวกเขาจะได้ไม่ต้องกินผักทุกคนที่รู้ถึงรสชาติของผักและแคปซูลอาหารต่างพยายามเชื่อฟังคำสั่งของคนที่จะได้เป็นหัวหน้าในวันนี้พร้อมครับชุดเกราะมาร์คเซเว่นเปิดใช้งานระบบจนมีเสียงแจ้งเตือนของชุดเกราะคอยรายงานพลังงานที่กำลังถูกใช้พร้อมกับบอกกฎฐานะชุดเกราะที่พร้อมจะทำงานแอดเชอร์ที่ได้สวมใส่ชุดเกราะมารเซเว่นเหมือนกับคนอื่นๆที่จะออกไปฝึกซ้อมนั้นทางค่ายฝึกพิเศษให้เหตุผลว่าพวกเขาจะต้องใส่มันก็เพราะว่าการล่าครั้งแรกอันตรายหากพวกเขาตื่นตระหนกแล้ววิ่งหนีจะทำให้พวกเขาไม่กล้าที่จะสู้กับมอนสเตอร์อีกจึงให้สวมใส่ชุดเกราะที่สามารถต่อสู้กับมอนสเตอร์หกดาวเพื่อไล่ล่ามอนสเตอร์ระดับสามดาวในวันนี้แต่แอดเชอร์ก็เห็นถึงความน่ากลัวหนึ่งอย่างของการมอบชุดเกราะมาร์คเซเว่นให้กับนักเรียนใช้ฝึกถึงมันจะทำให้พวกเขาปลอดภัยเป็นการดูแลชีวิตของเหล่าคนที่มีการ synchronize ระดับสูงแต่มันจะทำให้นักเรียนได้ใจเกินไปจนคิดว่าตัวเองแข็งแกร่งการที่พวกเขาสวมชุดเกราะมาร์คเซเว่นไล่ล่ามอนสเตอร์ระดับสามดาวมันไม่ต่างจากผู้ใหญ่วิ่งไล่เตะเด็กในสนามฟุตบอลหากวันนี้พี่เลี้ยงไม่สามารถควบคุมพวกเขาได้มันจะกลายเป็นความเลยเถิดนำไปสู่หายนะเพราะนักเรียนอาจจะไม่ยอมฟังคำสั่งแล้วล่าเรื่อยๆสุดท้ายก็ไปเจอกับมอนสเตอร์ระดับสูงเข้าจนทำให้พวกเขาตกอยู่ในความอันตรายขึ้นรถได้เราจะไปยังแนวหน้าที่ติดกับค่ายฝึกแห่งนี้กันรถฮัมวี่สี่คันวิ่งออกไปจากค่ายฝึกกลุ่มของแอดเชอร์เป็นกลุ่มสุดท้ายที่เดินทางออกไปล่าสาเหตุก็เพราะว่าหนึ่งในรถที่พวกเขาใช้ยางแตกกระทันหันจึงต้องเปลี่ยนคันใหม่แอดเชอร์ที่ได้ออกมานอกเขตที่อยู่อาศัยของมนุษย์อีกครั้งทำให้เขานึกย้อนไปถึงวันที่เขาได้รับคำสั่งให้ออกไปจัดการมอนสเตอร์ทุกครั้งเขาจะเสี่ยงตายจากพลังในการ synchronize ที่เป็นเพียงระดับดีเท่านั้นถึงแม้ในช่วงแรกของชีวิตเขาจะต้องสู้กับมอนสเตอร์สามดาวแต่หลังจากที่ชุดเกราะนาโนสูทปรากฏขึ้นทุกอย่างก็เปลี่ยนไปด้วยพลังของชุดเกราะทำให้เขาได้สู้กับมอนสเตอร์ห้าดาวหกดาวและเคยปะทะกับมอนสเตอร์ระดับเจ็ดดาวมานับครั้งไม่ถ้วนกระทั่งการเดินทางใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงกว่ากลุ่มของแอดเชอร์ก็เดินผ่านอุโมงค์ทอดยาวผ่านหลายเขตมาจนถึงแนวหน้าได้ในที่สุดทุกคนลงรถจำเอาไว้ว่าอย่าออกจากวงที่พี่เลี้ยงสร้างขึ้นเข้าใจไหมเข้าใจครับไม่มีใครต้องร้องตะโกนชุดเกราะมาร์คเซเว่นทำหน้าที่เปิดระบบสื่อสารให้กับพวกเขาแอดเชอร์ที่กระโดดลงมาจากรถเริ่มกวาดตามองไปด้านข้างพบเข้ากับรถฮัมวี่แปดคันดูเหมือนว่ากลุ่มของมอร์แกนและกลุ่มของลีโอจะเดินทางเข้าไปในสนามรบแล้วจากรอยเท้าดูเหมือนว่าพวกเขาทั้งสามกลุ่มจะต้องแยกกันออกไปตามที่พี่เลี้ยงพูดเดินทางได้ชุดเกราะมาร์คเซเว่นเริ่มทำงานตามร่างกายของนักเรียนที่ก้าวเดินก่อนที่พวกเขาจะเริ่มออกวิ่งจนทำให้เกิดเสียงชุดเกราะเหล็กกระทบพื้นดังก้องออกไปไกล การที่พี่เลี้ยงพาพวกเขาวิ่งไปข้างหน้าแอดเชอร์จึงมั่นใจว่าสถานที่ที่พวกเขาจะต้องล่าในวันนี้จะต้องปลอดภัยเพราะพี่เลี้ยงทำตัวเหมือนกับว่าข้างหน้าไม่มีอันตรายเดิมทีพวกเขาจำเป็นต้องค่อยๆไปแล้วต้องถืออาวุธในมือพี่เลี้ยงกลับยังคงมือเปล่าไม่ได้ถือสิ่งใดเอาไว้ทั้งสิ้นสิ่งที่พวกเขากำลังทำมีเพียงแค่การวิ่งเท่านั้นทุกคนระวังตัวด้วยเราไม่รู้ว่าจะมีอะไรโผล่ออกมาจัดการกับเราเมื่อรู้ว่าทุกๆอย่างเป็นการทดสอบพี่เลี้ยงเป็นเพียงแค่รั้วไม่สามารถสั่งการพวกเขาได้ทำได้เพียงบีบบังคับให้พวกเขาอยู่ในที่ปลอดภัยหลังจากแอดเชอร์รู้ตัวว่าเขาต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อให้ตัวเองได้แต้มจึงบอกให้เพื่อนของเขานำมีดออกมาถือในมือมันเป็นอาวุธชิ้นเดียวที่ทำให้วิ่งได้ดีหากทุกคนถือดาบจะทำให้การวิ่งอันตรายเปิดใช้งานรูปแบบป้องกันการสั่งการของแอดเชอร์ทำเอาหลายคนเกิดความสงสัยพวกเขายังไม่เห็นมอนสเตอร์เลยสักตัวเดียวกลับเปิดใช้งานรูปแบบทีมแต่พวกเขาก็พอจะยอมรับได้เนื่องจากตอนนี้พวกเขาไม่ได้อยู่ในเขตปลอดภัยเรื่องอันตรายสามารถเกิดขึ้นกับพวกเขาได้ทุกเมื่อต่อให้จะมีพี่เลี้ยงวิ่งอยู่รอบๆก็ตามทีการระวังตัวถือเป็นหนึ่งในหลักสูตรและกฎข้อบังคับพื้นฐานที่พวกเขาจำเป็นต้องทำกระทั่งการวิ่งของพวกเขามาถึงหน้าผาสูงสิบเมตรทุกๆคนต่างก็หยุดวิ่งแล้วมองจ้องไปยังซากของเมืองที่ถูกทิ้งร้างพี่เลี้ยงครับตรงนั้นใช่ไหมที่พวกเราจะฝึกกันใช่แล้วในเขตนี้จะมีมอนสเตอร์ระดับสามดาวและสูงสุดเป็นสี่ดาวอนาคตเราจะได้เดินทางไปยังเขตต่อไปแอดเชอร์มองไปยังเพดานของเมืองปรากฏว่ามีรูขนาดใหญ่กำลังส่องแสงจากพระอาทิตย์ด้านนอกลงมาทำให้เมืองร้างที่พวกเขาเห็นเหมือนกับมีหลอดไฟส่องมาจากด้านบนการที่ภายในเมืองถูกทิ้งร้างมีเพียงแค่แสงจากด้านนอกสาดส่องเข้ามานั้นสำหรับแอดเชอร์มันเป็นสถานที่น่ากลัวพอสมควรหากว่าแสงหมดลงทุกอย่างจะยิ่งอันตรายมอนสเตอร์พวกมันสามารถมองเห็นในตอนกลางคืนได้ต่างจากพวกเขาแม้ชุดเกราะมาร์คเซเว่นจะมีฟังก์ชันมองกลางคืนมันกลับไม่ได้ดีเท่ากับมองด้วยตาตัวเองพวกเราจะป้องกันมอนสเตอร์ให้จนกว่าพวกนายจะรู้จังหวะในการสู้จริงขอบคุณครับทุกคนเตรียมพร้อมเปลี่ยนไปใช้งานรูปแบบต่อสู้แอดเชอร์สั่งการเพื่อนของเขาที่มีอยู่ทั้งสิบแปดคนจนพวกเขาทุกคนชักดาบออกมาถือในมือถึงแม้ทางค่ายฝึกจะมีสกิลหอกและขวานให้ทุกคนกลับไม่ได้เลือกมันเนื่องจากว่าทุกคนนิยมใช้งานดาบหากไม่ได้มาจากตระกูลที่มีทักษะการต่อสู้ดังเดิมพวกเขาจะยังใช้ดาบต่อไปเพราะมันใช้งานง่ายที่สุดเริ่มได้แอดเชอร์กระโดดลงจากหน้าผาเป็นคนแรกแล้วออกวิ่งเข้าหามอนสเตอร์สามดาวตัวแรกที่อยู่นอกเมืองการล่าเขาจะยังไม่เข้าไปในเมืองเพราะรู้ว่าด้านในจะต้องมีมอนสเตอร์อยูเป็นจำนวนมากแล้วมันจะต้องมีตัวที่แข็งแกร่งหลบซ่อนอยู่เขาจึงพาทุกๆคนไล่ล่ารอบๆก่อนหากมีสิ่งไม่คาดฝันเกิดขึ้นพวกเขาสามารถถอยห่างออกไปได้ไม่เพียงเท่านั้นถ้าการล่าเป็นไปได้ด้วยดีจนมอนสเตอร์ด้านนอกตกตายไปหมดในตอนที่พวกเขาเดินเข้าไปในเมืองพวกเขาก็จะไม่ถูกปิดล้อมจากทางด้านหลังซิงพลังมานาของชุดเกราะมาร์คเซเว่นวิ่งไปยังดาบผ่านการควบคุมของนักเรียนแอดเชอร์ก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ใช้งานเช่นเดียวกันแม้ตอนนี้ทุกคนจะไม่สามารถใช้งานสกิลลำแสงดาบได้ก็ตามพวกเขากลับใช้พลังที่คล้ายกันได้สำหรับคำนิยามของสกิลที่แอดเชอร์ตั้งให้มัน สกิลสำหรับเขาคือการบันทึกจุดสุดยอดและดีที่สุดของทักษะเอาไว้ตอนนี้พวกเขาทุกๆคนใช้งานสิ่งที่คล้ายสกิลได้ก็จริงแต่หลายคนกลับไม่เสถียรถึงอย่างนั้นพวกเขาก็จำเป็นต้องใช้เพราะมันเป็นการฝึกผ่านการใช้งานจริงหากพวกเขาใช้ไปเรื่อยๆมันจะต้องไปถึงจุดสูงสุดที่สกิลสร้างขึ้นมาได้แน่นอนตึงรูปแบบการต่อสู้ทีมที่ใช้จำนวนคนทั้งสิบแปดเริ่มต้นขึ้นด้วยการวิ่งเข้าไปโอบล้อมมอนสเตอร์สามดาวตัวใหญ่กว่าสิบเมตรก่อนที่พวกเขาจะวิ่งไปรอบๆตัวของมันสร้างความสับสนแอดเชอร์ไม่จำเป็นต้องสั่งการอะไรมากมายนักเจ็ดวันที่ผ่านมาพวกเขารู้วิธีการเคลื่อนไหวของกันและกันจนเข้าขาได้เป็นอย่างดีคำสั่งของแอดเชอร์จะดังก็ต่อเมื่อพวกเขาต้องการจะเปลี่ยนรูปแบบหากในกลุ่มพวกเขามีคนบาดเจ็บแอดเชอร์ก็พาเพื่อนจำลองสถานการณ์นี้มาแล้วจนทุกคนรู้ว่าจะต้องทำอย่างไรโดยไม่จำเป็นต้องรอรับคำสั่งรูปแบบการต่อสู้ของพวกเขาจะยังคงอยู่ต่อไปรูปแบบการต่อสู้ของนักเรียนทั้งสิบแปดเริ่มต้นขึ้นโดยพี่เลี้ยงทำเพียงแค่ยืนตีกรอบคอยป้องกันไม่ให้มอนสเตอร์ตัวอื่นเข้ามาก่อกวนจากนั้นแอดเชอร์และเพื่อนของเขาทั้งสิบแปดคนก็เริ่มเปิดใช้งานรูปแบบการฆ่าโดยการมีเขาเป็นคนแรกในการเคลื่อนไหวจากนั้นคนอื่นๆก็เคลื่อนตัวตามไปด้วยการวิ่งเป็นวงกลมไปรอบๆซึ่งรูปแบบโจมตีจะมีการวิ่งวนอดใต้ขามอนสเตอร์และกระโดดข้ามหัวของมันเป็นช่วงๆเพื่อทำให้มันสับสนจังหวะที่รูปแบบถูกจัดขึ้นจนล้อมรอบมอนสเตอร์ได้นี้เองพวกเขาทุกๆคนก็เริ่มตวัดดาบในมือพลางวิ่งสลับกันไปมาอย่างเป็นระเบียบมอนสเตอร์สามดาวที่ถูกล้อมมันทำได้เพียงแค่กรีดร้องด้วยความเจ็บปวดหลังจากถูกฟันรอบด้านพร้อมกันต่อให้มันจะพยายามใช้เท้าขนาดใหญ่ของมันไล่กระทืบกลุ่มคนที่เข้ามาฟันมันกลับทำอะไรไม่ได้ด้วยชุดเกราะที่แอดเชอร์และเพื่อนสวมใส่ทำให้พวกเขามีพลังทำลายและความเร็วเกินกว่ามอนสเตอร์สามดาวจะสู้ด้วยแอดเชอร์ที่มองเห็นรอยแผลลึกจากดาบที่ผ่าเข้าไปในร่างของมันเขายังคงนิ่งต่อไปการที่สวมใส่ชุดเกราะมาร์คเซเว่นแล้วสู้กับมอนสเตอร์สามดาวเป็นการสู้กันด้วยพลังที่ห่างชั้นกันจึงไม่แปลกที่พวกเขาจะทะลวงผิวหนังหนาๆของมอนสเตอร์สามดาวได้ภายใต้การพุ่งตัวไปรอบๆอย่างกับพายุไต้ฝุ่นที่ทุกๆคนช่วยกันตวัดดาบเข้าใส่เป้าหมายมอนสเตอร์มันก็ล้มตัวลงไปตายภายในหนึ่งนาทีพลางมีสีหน้าตกใจจากแอดเชอร์เพราะระหว่างออกเขาออกคำสั่งกับทีมได้มีการแจ้งเตือนของระบบดังขึ้นมาตรวจเช็คร่างกายแจ้งเตือนทำการฆ่ามอนสเตอร์สามดาวเป็นครั้งแรกระบบขอมอบรางวัลให้โฮดด้วยการเพิ่มค่าฐานะป้องกันโจมตีและความเร็วอย่างละหนึ่งแต้มแอดเชอร์ออกคำสั่งให้ทุกคนตรวจเช็คร่างกายเพื่อให้พร้อมต่อการสู้ครั้งถัดไปครั้งนี้เขาจำเป็นต้องสั่งเป็นเพราะว่าหลายคนรู้สึกเสียวกับการฟันดาบผ่านเนื้อหนังบางคนรู้สึกคลื่นไส้กับการฆ่าครั้งแรกจนเสียสมาธิตามที่ได้วางแผนกันมาแต่เขาเชื่อว่าหากวันนี้ผ่านไปได้ด้วยดีพรุ่งนี้เขาไม่จำเป็นต้องสั่งการอะไรมากทีมของเขาสามารถสู้ได้หลังจากสู้จบพวกเขาจะตรวจร่างกายและชุดเกราะโดยที่เขาไม่จำเป็นต้องสั่งการแจ้งเตือนตรวจพบ Force Energy ระบบเมื่อกี้นี้มันอะไร เพิ่มคาถานะให้ฉันเพราะการฆ่าเหรอแจ้งเตือนมันคือสิ่งที่ระบบมอบให้เป็นรางวัลหลังจากโหดฆ่ามอนสเตอร์ได้สำเร็จในครั้งแรกอย่างนั้นเหรอแสดงว่าฉันไม่จำเป็นต้องฝึกให้ครบหลักสูตรก็เพิ่มสถานะฝึกฝนได้ด้านละสิบหน่วยจากรางวัลได้สินะแล้วตอนนี้ฉันสามารถดูดซับ Force Energy โดยเหลือทิ้งเอาไว้ได้ไหมแอดเชอร์เก็บรางวัลไว้ตรวจสอบที่ห้องพักตอนนี้พวกเขาอยู่ในสนามรบจึงไม่อยากยืนนิ่งตรวจสอบสถานะมันจะทำให้เขาถูกตัดคะแนนจากการหยุดนิ่งโดยไม่ทราบสาเหตุโฮดสามารถควบคุมการดูดซับ Force Energy ได้ตามต้องการระบบจะทำการตัดการดูดซับหลังจากโฮดนำมือออกมาจาก Force Energy นั้นก็บอกฉันหลังจากดูดซับมันได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บทที่สามสิบสองงั้นก็เตือนฉันหากดูดครบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แอดเชอร์ไม่ต้องการดูดซับ Force Energy ไปทั้งหมดเนื่องจากว่าภารกิจของพวกเขานอกจากล่าแล้วยังต้องเก็บ Force Energy กลับไปด้วยยังดีที่การแข่งขันของพวกเขาทั้งสามกลุ่มที่นำด้วยระดับ S ไม่นำปริมาณ Force Energy มาใช้ในการตัดสินของการล่าเขาจึงสามารถขโมยมันมาได้แอดเชอร์ที่วางมือลงไปยังร่างของมอนสเตอร์ที่ตายจึงรีบยกออกหลังดูดซับตามที่เขาต้องการพี่เลี้ยงออกคำสั่งให้กลุ่มของแอดเชอร์เคลื่อนตัวเข้าหามอนสเตอร์ตัวต่อไประหว่างนี้เองแอดเชอร์ได้แสดงความดีใจออกมาเมื่อเขารู้ว่าตัวเองสามารถดูดซับ Force Energy มาเก็บเอาไว้ได้แล้วสถานการณ์วิ่งมีเวลาราวหนึ่งนาทีจะถึงมอนสเตอร์ตัวต่อไปอย่างไรก็ตามพี่เลี้ยงจะดึงมอนสเตอร์ตัวอื่นๆออกไปให้การล่าในวันนี้พวกเขาจะได้ลองฆ่ามอนสเตอร์ที่อยู่ตัวเดียวด้วยระยะเวลาที่มีอยู่แอดเชอร์จึงเข้าไปดูดฐานะตัวเองก่อนจะแสดงความดีใจออกมาระบบหนึ่งหนึ่งระดับหนึ่งดาวชื่อแอดเชอร์แอสลาดอายุสิบห้าปีระดับ Synchronize เอส เอส พลังโจมตีศูนย์ ห้าพลังป้องกันศูนย์ ห้าความเร็วหนึ่ง ห้าพลังต่อสู้แปดสิบ Force Energy หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบตำแหน่งฐานะคงเหลือศูนย์สถานะร่างกาย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ skill วิ่งเร็ว Max ระเบิดความเร็ว Max วิ่งหลบหลีก Max ปีนป่าย Max ว่ายน้ำ Max จุลภาคปอดเหล็ก Max เชี่ยวชาญหมัดปานกลาง ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ จุลภาคเชี่ยวชาญดาบปานกลาง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จุลภาคเชี่ยวชาญมีดปานกลาง ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ จุลภาคนอกจากคาฐานะโจมตี ป้องกัน และความเร็วที่เพิ่มมาอย่างละหนึ่งหน่วยจนเขามีแต้มรวมจากการฝึกฝนอย่างละห้าแต้ม แอดเซอร์ยังเห็นตัวเลขของ Force Energy เพิ่มเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หน่วยอีกด้วย หากเขาล่าในวันนี้ต่อไป อีกจนถึงเที่ยงวัน เขาจะต้องได้ Force Energy มาหลายหน่วยอย่างแน่นอน ส่วน skill เชี่ยวชาญทั้งสามอย่าง พวกมันก็เพิ่มอย่างละน้อยเป็นผลมาจากการใช้งานของเขาที่เกิดขึ้นในทุกๆวันทุกคนเตรียมพร้อมมอนสเตอร์ตัวที่สองถูกล้อมอย่างรวดเร็วแอดเชอร์จึงออกคำสั่งหลังจากพี่เลี้ยงปิดกันไม่ให้มอนสเตอร์ตัวอื่นเข้ามาบกวนการฝึกของพวกเขาได้มอนสเตอร์ที่ถูกล้อมเอาแสดงสีหน้าตกใจกับคนจำนวนมากที่เข้ามาหากระทันหันทว่ากลับหนีไม่ได้เพราะคนที่ล้อมรอบพุ่งตัวปิดล้อมมันทุกทางแล้วทันทีที่นักเรียนทั้งสิบแปดล้อมมอนสเตอร์ได้แล้วนั้นมันก็ถูกนักเรียนพุ่งไปรอบๆฟาดฟันอาวุธเข้าโจมตีด้วยรูปแบบอันสับสนและพลังที่เหนือกว่ากระทั่งผ่านไปหนึ่งนาทีมอนสเตอร์ตัวใหญ่ยักษ์ก็ได้ล้มตัวลงไปนอนตายบนพื้นดินแต่ก่อนที่พวกเขาจะเปลี่ยนไปยังมอนสเตอร์ตัวถัดไปที่อยู่ไม่ไกลแอดเชอร์ได้แอบดูดซับพลังของ Force Energy มาอีกคนหนึ่งแต่เขาไม่ได้ดูดซับมาทั้งหมดเขาให้ระบบดูดมาเพียง ห้าสิบ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นจากที่เหลืออยู่ในร่างของมอนสเตอร์ทำการเก็บ Force Energy สอนิคหิตสระอาเรสคนที่รับหน้าที่เก็บ Force Energy เข้าไปในแบตเตอรี่รองลั่นบอกเกี่ยวกับภารกิจของเขาที่เสร็จลงไปจากนั้นการล่าของกลุ่มแอดเชอร์ก็เริ่มขึ้นอีกซึ่งมันเป็นการฆ่าที่ง่ายดายมากจนทุกคนรู้สึกไม่ได้เกรงกลัวตอมอนสเตอร์อีกต่อไปกระทั่งการฆ่าของพวกเราเริ่มไปถึงครึ่งวันรุ่นพี่ก็สั่งหยุดเพื่อที่จะเดินทางกลับแม้จะมีนักเรียนหลายคนสนุกกับการฆ่าแล้วอยากล่าต่อไปจนถึงค่ำเพราะพลังของชุดเกราะใช้ไปเพียง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นรุ่นพี่เราไม่สามารถฝึกต่อได้จริงๆเหรอพลังชุดเกราะเรายังเหลืออีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ พวกนายจะอยู่ต่อไปก็ได้แต่อย่าลืมว่าทุกๆอย่างมีการวัดผลทุกคนกลับเดี๋ยวฉันจะบอกสาเหตุให้ฟังระหว่างทางแอดเชอรองตะโกนบอกเพื่อนให้กลับหลายขนอยากรู้สาเหตุจึงเลือกที่จะหยุดความตื่นเต้นของการล่าในเช้านี้เอาไว้ดูท่าพี่เลี้ยงจะไม่ได้มีหน้าที่บอกอะไรมากมายแอดเชอร์จึงต้องบอกเพื่อนในกลุ่มของเขาให้รู้เกี่ยวกับสิ่งที่ต้องระวังให้มากที่สุดเขาจำเป็นต้องเอ่ยปากบอกแทนที่จะอยู่เงียบๆก็เพราะว่าตอนนี้กลุ่มที่เขาสังกัดมีผลดีและผลเสียต่อตัวของเขาทุกอย่างจะตัดสินด้วยคะแนนของกลุ่มเพื่อให้ได้คะแนนอันดับหนึ่งเขาจึงจำเป็นต้องเล่าสถานการณ์ให้ทุกคนฟังจากประสบการณ์ที่เขาเป็นครูฝึกมาก่อนจึงไม่ใช่เรื่องยากที่จะลดความกระตือรือร้นของทุกๆคนที่อาจจะนำไปสู่ปัญหาใหญ่เอาละสาเหตุที่พวกเราต้องกลับก็เพราะว่ามันเสี่ยงเกินไปพวกนายคิดว่าตอนนี้การฆ่าเป็นเรื่องง่ายใช่ไหมใช่พวกมันเป็นเพียงมอนสเตอร์ระดับสามเราไม่จำเป็นต้องกลัวต่อให้พลังงานของชุดเกราะหมดพวกเราก็ไม่ตายเพราะชุดเกราะมันสร้างมาจากชิ้นส่วนมอนสเตอร์ระดับหกหนึ่งในทีมอธิบายวิธีคิดของเขาเกี่ยวกับความอยากที่ต้องการฆ่ามอนสเตอร์ต่อไปเป็นความคิดที่ไม่ผิดแต่ต้องบอกก่อนว่าสถานที่แห่งนี้พี่เลี้ยงของเราไม่ได้จัดเตรียมเอาไว้ล่วงหน้าหากเรายังฝืนถ้ามีมอนสเตอร์ระดับสูงโผล่ออกมาละพวกนายคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นทุกคนคิดตามบางคนก็เริ่มหัวเย็นลงหลังจากรู้ถึงสิ่งที่อาจจะเกิดถ้าพวกเขายังคงล่าต่อในวันแรกที่ได้ออกมาจากเขตปลอดภัยความห้าวของพวกเขาจะนำทุกคนไปสู่อันตรายได้เพราะไม่รู้ข้อมูลอะไรเกี่ยวกับสถานที่แห่งนี้เลยแม้เราจะไม่ตายคะแนนของเราจะถูกหักแน่นอนอีกอย่างตอนนี้เราไม่มีใครใช้ skill อาวุธหลักได้อย่างน้อยๆถ้าเรามี skill การล่ายังคงมีโอกาสรอดสูงหากมอนสเตอร์ระดับสูงโผล่ออกมาช่วงนี้เราทำตาม step การฝึกซ้อมจะดีกว่าช้าๆไม่ต้องรีบวันนี้เราฆ่าได้วันต่อไปก็ต้องได้เช่นเดียวกันหากมอนสเตอร์มันฆ่าง่ายขนาดนั้นทำไมทหารจึงไม่กวาดล้างพวกมันด้วยชุดเกราะระดับสูงในความคิดของแอดเชอร์ตอนนี้ทุกๆอย่างที่เกิดขึ้นเป็นการเพิ่มแต้มและหักแต้มจากการจับตามองของพี่เลี้ยงหากพวกเขาขัดคำสั่งแต้มก็จะถูกลดแน่นอนแล้วเพื่อทำการเพิ่มแต้มเขาจึงบอกในสิ่งที่ควรจะเป็นด้วยสิ่งที่เขาเอ่ยออกไปอาจจะทำให้พี่เลี้ยงพอใจกับความสามารถในการมองสถานการณ์จนเพิ่มแต้มให้พวกเขาก็ได้เอาละขึ้นรถไม่มีใครลืมอะไรใช่ไหมพี่เลี้ยงบอกให้กลุ่มของแอดเชอร์ขึ้นรถเพื่อเดินทางกลับดูเหมือนพวกเขาจะเป็นกลุ่มแรกที่เดินทางมาถึงตอสระอำสระอาแหนงที่จอดรถเอาไว้ไม่มีครับรถฮัมวี่มุ่งหน้ากลับไปยังค่ายฝึกพิเศษโดยทุกคนหันมองตามหลังเพราะอีกสองกลุ่มยังไม่ได้เดินทางกลับการมายังเขตนี้พวกเขามาถึงเป็นกลุ่มสุดท้ายแต่ต้องกลับเป็นกลุ่มแรกถึงอย่างนั้นแอดเชอร์ก็ได้พูดบอกถึงสิ่งสอนิคหิตสระอาคันเพื่อไม่ให้พวกเขาคิดมากถ้าอยากรู้ว่าการลงมือของพวกเราอะไรถูกอะไรผิดเย็นนี้คอยดูแต้มที่เราได้ก็น่าจะรู้เอง หากว่าสิ่งที่ฉันบอกกับพวกนายเป็นเรื่องโกหกจนทำให้เราต้องกลับเร็วแล้วเกิดคะแนนที่ได้ต่ำครั้งหน้าฉันจะพาล่าจนกว่าจะค่ำไปเลยอืมเรายังมีพรุ่งนี้การเดินทางเป็นไปได้อย่างราบเรียบมีเพียงแค่เสียงรถที่กำลังวิ่งไปตามทางกระทั่งพวกเขากลับมาถึงค่ายกลุ่มของแอดเชอร์ก็ได้เดินไปยังโรงเก็บอาวุธเพื่อส่งคืนชุดเกราะให้กับช่างเพื่อซ่อมแซมและเติมพลังงานให้กับมันจากนั้นพวกเขาก็แยกกันไปทำธุระส่วนตัวไว้เย็นนี้พวกเขาจะได้รู้ว่าสิ่งที่ทำในวันนี้มีผลเป็นอย่างไรปีงสถานะหลังจากกลับเข้ามาในห้องแอดเชอร์มองจำนวน Force Energy ที่รวมกับของเดิมที่ตอนนี้มี สองพันห้าร้อยสิบสอง หน่วยมันเป็นจำนวนที่มากจนเขาฉีกยิ้มกว้างทว่าเขาก็ยังไม่คิดจะทำอะไรกับมันทำเพียงเก็บมันเอาไว้รักษาชีวิตการฝึกของเขายังไม่จบช่วงนี้เขาสามารถรับแต้มหมดฐานะได้ฟรีจากการฝึกซ้อมทำให้เขาไม่กล้าเพิ่มความแข็งแกร่งเพราะมันจะทำให้สถานะฟรีเพิ่มขึ้นได้ยากกระทั่งแอดเชอร์อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าเป็นชุดฝึกซ้อมเขาก็ไปยังชั้นที่มีห้องให้ฝึกวันนี้สิ่งที่เขาจะทำยังคงเหมือนเดิมนั่นคือการออกกำลังกายอย่างหนักแต่เขาจำเป็นต้องพักการเข้าห้องจำลองการต่อสู้เนื่องจากว่าเขามีสิ่งที่ต้องทำกว่านั้นคือการฝึก skill mana จากชุดเกราะฝึกซ้อมไหลไปยังแขนทั้งสองข้างก่อนจะเข้าไปโอบล้อมดาบและมีดในมือของเขาเอาไว้การฝึกของแอดเชอร์ยังคงดำเนินต่อไปในรูปแบบเดิมนั่นคือการฝึกควบคุม mana เพื่อส่งไปยังอาวุธในมือซ้ำๆจนกว่าจะเกิดความเคยชินซึ่งการต่อสู้ในวันนี้ทำให้เขาพัฒนาไปได้ไกลมากเดิมทีการฝึกฟันหุ่นซ้อมของเขามีข้อจำกัดนั่นคือเขามองไม่เห็นรอยฟันที่ชัดเจนจาก mana ที่ส่งผ่านอาวุธแต่การเข้าปะทะกับ monster ทำให้เขาจับเทคนิคการใช้ mana กับอาวุธได้อย่างเหมาะสมจึงทำให้สิบครั้งที่เขาโจมตีด้วยลำแสงดาบจากตัวเองไม่ได้ใช้จาก skill สำเร็จห้าครั้งแอดเชอร์จึงพยายามจดจำช่วงเวลาที่ปลดปล่อย mana ออกจากดาบเกิดเป็นลำแสงดาบแล้วพยายามฟาดฟันอาวุธในมือออกไปจนกว่าเขาจะปลดปล่อยลำแสงดาบได้ตามที่ต้องการตูมวูบวูบตูมการลองผิดลองถูกเกิดขึ้นครั้งแล้วครั้งเล่าภายในห้องฝึกซ้อมแอดเชอร์ไม่จำเป็นต้องรีบร้อนเพราะเขามีเวลาจนกว่าจะถึงเที่ยงคืนเขาไม่จำเป็นต้องฝึกพร้อมเพื่อนพักพร้อมเพื่อนเหมือนตอนที่อยู่ค่ายฝึกกองทัพที่เจตอนนี้นอกจากช่วงเช้าช่วงอื่นๆเขาจะทำอะไรก็ได้หากออกกำลังกายสามชั่วโมงเสร็จตูมแจ้งเตือนการฝึกถึงขอบเขตที่กอนิคหิตสระอานดท่านได้รับ skill ล่าแสงดาบแจ้งเตือนการฝึกถึงขอบเขตที่กอนิคหิตสระอานดท่านได้รับ skill ลำแสงมีดดวงตาของแอดเชอร์เบิกกว้างด้วยความดีใจหลังจากเขาได้ยินเสียงแจ้งเตือนจากทางระบบเขาจึงรีบเข้าไปดูฐานะก่อนจะพบว่ามี skill เพิ่มเข้ามาสองอย่างถึงแม้ว่ามันจะไม่ใช่ skill ที่สามารถเพิ่มความสามารถเหมือน skill เชี่ยวชาญดาบและมืดแต่มันกลับเป็น skill ที่น่ากลัวเมื่อได้รับ mana ที่เหมาะสมเนื่องจากว่า skill ที่ได้เป็น skill ที่มีความรุนแรงขึ้นอยู่กับพลังงานที่ป้อนให้ไปเหมือนกับ skill วิ่งหากเขาใช้ mana ของชุดเกราะ Mark Two ขอบเขตความเร็วของเขาจะอยู่ในขอบเขตของชุดเกราะ Mark Two แต่หากเขาสวมใส่ชุดเกราะ Mark Seven ความเร็วก็จะอยู่ในขอบเขตของชุดเกราะ Mark Seven skill ลำแสงดาบก็เช่นเดียวกันมันจะรุนแรงตามชุดเกราะที่เขาสวมใส่ หากสวมใส่ชุดเกราะ Mark Two เขาก็ฆ่าได้แค่มอนสเตอร์หนึ่งดาว หากสวมใส่ชุดเกราะ Mark Seven ลำแสงดาบของเขาก็ฆ่าได้แม้กระทั่งมอนสเตอร์หกดาว วิง แอดเชอร์ทดสอบสกิลลาแสงดาบ ปรากฏว่าเขาใช้พละกำลัง หรือมานาก็ได้ ลำแสงดาบที่เขาใช้ทำให้แอดเชอร์ฟันดาบออกไปเป็นน้ำแข็ง กระทบกำแพงห้องทิ้งรอยฟันบางๆเอาไว้ ด้วยพลังของชุดเกราะ ฝึกซ้อมจึงทำให้ผลลัพธ์ของมันมีเพียงเท่านี้ ลำแสงมีดก็มีพลังทำลายเช่นเดียวกัน เพียงแต่ขนาดของมันเล็กกว่า พลังทำลายไม่ต่างจากดาบเท่าไหร่ระบบ ในตอนที่ฉันสวมใส่ชุดเกราะ Mark Seven แล้วใช้สกิลลำแสงดาบ แต่ตอนนั้นฉันให้มันใช้พละกำลัง สกิลจะรุนแรงแค่ไหนแจ้งเตือน ร่างกายของโฮตอนนี้อยู่ในขอบเขตหนึ่งดาว พลังทำลายของสกิลจะไม่มาก และไม่น้อยไปกว่าหนึ่งดาวงานสินะ ต้องทำให้ร่างกายแข็งแกร่งหากอยากให้สกิลแข็งแกร่งเมื่อใช้พละกำลัง แอดเชอร์เริ่มใช้งานสกิลทั้งสองต่อไปกระทั่งรู้สึกคุ้นชินจึงเดินไปยังห้องจำลองการต่อสู้ เพื่อที่เขาจะได้ทดลองใช้งานมันให้คล่องกว่าเดิม